มื้อนี้ที่ขับรถเลาะเล่นไปบ้านกุดชุมแสงนะครับ แต่ว่าผมจะเข้าทางบ้าน ลาดใต้นะครับ เข้าทางบ้านลาดใต้นะครับ นี่ก็ผ่านบ้าน โนนเกาใหญ่บ้านลาดใต้บ้านลาดวังม่วงนะครับ ตรงไปนี่ก็ขี่ตรงไปเรื่อยๆเลยครับ เดี๋ยวกาที่ไปทะลุออกบ้านกุดชุมแสงนะครับ นี่เฮามาถึงบ้าน ลาดวังม่วงแล้วนะครับเฮาก็ขี่ลงไปเลยครับท้ายบ้านเพิ่นไปเลย บ่ต้องเลี้ยวพี่น้องไปตามถนนลาดยางเลยเนาะ อันนี้ผมก็ไปบ้านกุดชุมแสงครั้งแรกนะครับ อันนี้ก็ ผมก็ศึกษาเส้นทางจากกัน Google Map แหละครับพี่น้องเขาก็ขี่ขึ้นมา มันจะเป็นผนังเนาะครับ จะเป็นถนนลาดยางแบบนี้นะครับสองเลนสวนแบบนี้เลย อันนี้จะบ่แม่นทางหลักนะครับ อันนี้ทางลัดมาจากทงไฮทงนานะครับสองฝั่งก็สิเป็นป่าอ้อยกับทงนาเนาะครับ บ่มีพืชอย่างอื่นเลย แต่บางท่านเพิ่นก็เริ่มปลูกบักแตงแล้วนะครับ